ทางใต้น้ำท่วม ย่างเทิงเขาพี่น้อง ยายก็ย่างหาเห็ดนำ เกิดอยู่บ่หลาย เห็ดหูหนูน่ะ ฝนกะริน เซาได้คราวเดียวก็รินลงมาอีกคือเก่า เกิดพี่น้อง กำลังเป็นดอกน้อยๆ เก็บไปให้หมู่ ให้หมู่เอาไปตากแห้ง เดี๋ยวเพิ่นเลิกงาน เพิ่นเปิดร้านนวดเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นมาเอา เพิ่นมักกินเห็ด เกิดอยู่พี่น้องบ่หลาย หัวก็เกิดนี่ หัวก็เกิด ป๊าด เต็มอยู่ แต่ว่าทางนั้นดอกน้อยๆ นี่พี่น้อง ดอกน้อยเต็มอยู่ ฟ้าวนำฝนก็พร้อมกัน ฝนก็ตกพี่น้องจ๋า มีแต่ดอกน้อยๆ ดอกใหญ่บ่ หูดเอาเลย เอาไปให้หมู่มึง คันแม่นเห็ดหูหนู หมู่ก็มาเอาซั่นล่ะ โทรบอกเพิ่น เพราะว่าทางผ่านไปบ้านเพิ่นพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปบ้านหมู่ก็ฮอดบ้านยายก่อน พ่อใหญ่ย้านก็ย้านหลายหลายพี่น้อง <laughs> ย้านต้นไม้ <laughs> ย้านต้นไม้หัก เพราะว่ามันอันดินมันซุ่มเนาะค่ะเนาะ ดินมันซุ่มบัดนี้ มันโคลนหลายเห็นไหม ต้นไม้มันโคลนหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่บ้านเพิ่นก็ประกาศ <laughs> ประกาศบ่ให้เข้าป่า <laughs> ลาวก็เลยย้าน ย้าน ลาวย้าน ลาวย้านอีหลีเด้ ลาวย้าน มาลงมา ลงมา ว่าซั่น ลาวว่า ยายนี่บ่ย้านดอกยาย <laughs> ยายบอกว่ายายมัน ยายมักเก็บมักหาพี่น้อง แต่ว่ากินบ่ถนัด แต่ว่ามักหา มักหา มักอันนั้น ลาวย้าน พี่น้องเนี่ยมันโคลน มันโคลนเนาะพี่น้องเนาะ มันโคลน พ่อใหญ่ได้ย้าน <laughs> พ่อใหญ่เอามา พู้นเสื้อแดงๆ อยู่ไกล <laughs> เอามาพี่น้อง ลาวย้าน นี่มันโคลนลงจากเนี่ย บัดสิพาเบิ่งน้ำตกบัดนี้ งามงามพี่น้องเอ้ย วางหันลมพี่น้องเอ้ย <laughs> กิ่ง พี่น้องเห็นว่าหุ่นห้อยกิ่ง <laughs> กิ่งลุ่ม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 ตกลงมาพี่ <laughs> กิ่งลงมาแตะบุญพี่น้อง มันอยู่ก้อนหินก้อนนี้พอดี <laughs> ไม้อันนี้ ไม้อันนี้มันซอยไว้ พามาเบิ่ง มื่นเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ พู้นน่ะ แม่นา น้ำตกไหมพี่น้อง พาสิพาเบิ่งน้ำตก ย่างต้องระวังแล้วบ่นะ มื่นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นภูเขาอีกต่างหาก <laughs> อยากให้เห็นตอนมื่นว่าหั่นเด้ บ่ไปอีกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หยุดแค่หม่องนี้ละ เห็นบ่ น้ำเนาะค่ะเนาะ มันไหล ธรรมชาติเด้พี่น้อง หม่องหั้นละหม่องอันบ่อน้ำ มันก็สิไหลลงมาเนาะ ไหลลงมา แต่ว่าไปอีกแล้วพี่น้องเด้อ <laughs> บ่ย่างไปอีกแล้ว ย้านมื่น พี่น้อง เห็ดนางรมเนาะค่ะเนาะ นี่ขวัญหนึ่ง นี่เหงาหนึ่ง แต่เพิ่นเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วจ้า แน่พี่น้อง เพิ่นเฒ่าแล้ว เอาบ่ได้เด้อค่ะเด้อ นี่ นี่ เห็ดนางรมค่ะ นี่ เฒ่าแล้วเอาบ่ได้ดอก ไว้นี่ละ เฒ่าแล้วพี่น้อง นี่ คันบ่เฒ่า สิได้ไปฝากหมู่อยู่พี่น้อง เฒ่า นั่นพี่น้อง น้ำมันล้น เอ้ย หม่องนี้มึง มึงคัก มึงคักคัก ฝนตกคัก ฝนตกแน่ ไปตกอยู่บ้านเฮาพุ้นนะ ให้เพิ่นได้เก็บเห็ดขายแน่เนาะ ผู้เพิ่นเก็บเห็ดแหม มาตกหยังอยู่พี้ บ่เข้าไปใกล้เลยพี่น้อง ย่านมันพัง อยู่ไกลๆ นี่ล่ะ